Yeah.
One day นะคะ อัปเดต แต่ว่าตอนนี้เสียงดังมากเพราะว่าอะไรรู้ปะ เดี๋ยวให้ดูว่าคืออะไร นี่ไงล่ะ ร้านครับ
ต้อนรับเรา
ร้านคาเฟ่ อ๋อต้อนรับ
ต้อนรับ
ต้อนรับ เออต้อนรับเราเลย นี่นะคะช่างภาพไม่ได้ยินอะไรแล้วตอนนี้ ไม่ได้ยินอะไรเลย หูอื้อแล้วตอนนี้
Yeah.
เอาละค่ะทุกคน
กำลังไปทรงวาดกันนะคะ
ถูกต้องค่ะทุกคนเห็นท้องฟ้าไหม
ทำไม
มันใหญ่มาก นี่ไงพี่นัท
<laughs> คืออะไร
พี่นัท
คืออะไรวะ
ไม่เคยดูหรอ
ไม่เคย
เอาส่งได้ไหมจ๊ะ
กินแล้วจ้า มาถึงสิ่งแรก ทุกคนที่นี่มีแต่คนเก๋อะ คือเลิศเลยล่ะนะ
ดูด้วยตาเนื้อสวยมาก
แต่ว่าพอถ่ายออกมา
ถ่ายออกมามอม
คนเยอะมากเป็นล้าน
เหมือนอยู่ในตรอกมอม แปดพันสามเอาไม่ให้
คือคนเยอะมากไม่รู้จะถ่ายยังไงอะ
หน่อย
ผมเอา โก้มาลงที่นี่
อ๋อเหรอ
บอกให้ผมดูราคาให้มัน
ทุกอย่างก็คือยังเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือร้านเยอะมากขึ้น feel feel แล้วร้อนมากจ้า ห้าโมงแล้วก็ยังร้อนอยู่เลย คนเป็นล้านจ้ะ
ก็ขาว
นะ
เลย เหมือนเดิมค่ะ อัปเดตก็คือยังอยู่เหมือนเดิม ก็คือทรงวาดคนเยอะเกินนะคะ เราก็จะไปเยาวราชกันต่อ เดินไปเยาวราชนะคะ แอบงง พาคุณหนูเชอ ก็คือ เมือกแหละตอนนี้ ร้อนแหละ อ่ะแล้วใครกิน <laughs> เออ สตรีทเวอร์ กับไส้กรอก <laughs> กับไส้กรอก
เขาจะงงปะได้ปะ
นะคะ ก็คือซื้อมาเลย ถ้าขอถ่ายแล้วก็ซื้อมาด้วย สี่สิบบาท อร่อยค่ะ
โคตรงงอ่ะ
งง
งงมาก
เยาวราชค่ะ เดินจนถึงเยาวราชแล้วค่ะ เอาน้ำอะไร
โอ้ไกลมาก
<laughs>
ไกลมาก
แตงโมปาน แตงโมปาน ข้าวกันค่ะ
มืดมืดเปลี่ยนลุค อร่อยปะ
ผัดไทยกุ้งค่ะ อ้าว บังกล้องนิดเลย
อุ้ยขอโทษค่ะ
อย่างน้อนี่
อุ้ยหลอดสีม่วงรู้ได้ไงแล้วหลอดสีม่วงแกอยู่ไหมฉันหรอ
ไม่ค่ะ มันเป็นพรหมลิขิตของคนที่ชอบสีม่วงเกิน
เฮ้ยไปไหนมาเนี่ย
คือ
อะไรอ่ะโต๊ะดารา
ตั้งกล้องเนาะ ตั้งกล้องแบบ
โต๊ะ influ เหรอ
เออ influ ต้องถ่ายถ่ายตลอดเวลา
โต๊ะ influ เป็นแบบหมู่บ้านดาราอะไรอย่างเงี้ย
ไปร้านสักที่พี่ไปสักป่ะเขาจัด exhibition จัดเลยนะ exhibition เกี่ยวกับอะไร
ไม่รับค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไปกันต่อค่ะสะพานพุทธจันเจ็ดยังไม่จบวันนะคะหกโมงแล้ว
เราเราทำเร็วกว่า breakdown นิดหน่อย
มี
โอ้
breakdown ด้วย
มีเบรกดาวด้วยตอนไหน
ไฮโซเลิศ
ทั้งวันแล้วยังไม่เห็นเลยเบรกดาวอยู่ๆก็อยู่ๆก็มีเบรกดาว
เออแล้วบอก บอกให้ทำ breakdown ไม่ทำ บอกให้ทำ
งงมาก
mood board storyboard ไม่เล็บไม่มีไม่เปิด
เล็บก็ไม่มี โพสโพสเถอะโพสเถอะอะไรก็ได้ทำเถอะ
เออ สรุปใช้ไม่ได้เลย
ทำเถอะ
จบ
ได้ไหมได้ได้ได้หมดอะ
จริงเหรอ
ได้เลยได้เลยได้หมดอะ เอาเลย
งงอ่ะ
ไปดูคลิปเต็มๆในช่องของน้องฟอร์ดนะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ ปึ้ง
น่าน่าจะอีกสักสองเดือนนะมั้ง
ปึ้ง ปึ้งปึ้ง
ชี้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 
น่าจะอีกสักสัก
ไอจีไปเลยค่ะ
นานอยู่อะ
ไปไอจีเลย
ปีหน้าแล้วมั้งไม่มีอารมณ์ตัด
อ่ะ จบ มาถ่ายทำที่อะไรเนี่ย
แล้วเล่น แล้วเล่น
สะพานพุทธค่ะ ไม่จบ อยู่สะพานพระปกเกล้านะคะ ใช่ไหม ใช่ปะพระปกเกล้าปะ
ไม่ไม่
พอแล้วค่ะ location สุดท้ายเนาะ สู้ตายมาก ปิดจบสักที
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงานในค่ำคืน งานในวันนี้ breakdown ไม่แหก
ไม่มี
ไม่แหกเลยเพราะว่าไม่มี
ไม่มี ต่อเลย
ให้สนุก
ไม่พูดต่อเลยพูดต่อ
ไม่รู้
เป็นไงบ้างคะน้องเชอวันนี้
หน่อย
อ้าว จบ
ซันไม่เซ็ตหน่อย
คือจะรอ sunset ให้ได้ดูเมฆด้วย กูงงมากจะนั่งรอ sunset ให้ได้
ไม่อ่ะ
มาถึงปุ๊บก็เห็นเมฆแล้ว
จริง
ไม่น่าจะถามไม่น่าจะรอ
เนี่ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ไหนจ้าดูซิไหนช่วยกล้องหน่อยสิ เจนซีมาก บ๊ายบายฉันไม่รู้ แคปหมูแน่นอน
แคบหมู
ดัชชี่เลยล่ะฝนตก ตกแรงมากเจ๊
เราเรานั่งกลับไปสยามปะ